สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูการฝึกซ้อมแบดมินตันนะคะของทีมโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมินะคะ อันนี้เป็นทีมของเด็กน้อย มินิ เสื้อแดงชื่อแมนนะคะ เสื้อดำโบ๊ทเสื้อฟ้าการนะคะ นี่นะคะ3 รุม 1ค่ะ3 รุม 1คนที่ถูกรุมชื่อเปรมนะ เรียนเก่งมาก โค้ชเสื้อเขียวนะคะ อันนี้รุ่นใหญ่ สามหนุ่มรุมหนึ่งนางนะคะ สามหนุ่มรุมหนึ่งนาง บ๊ายบายกล้องเลยค่ะ บ๊ายบายกล้องหน่อย เสื้อขาวชื่อเจเจนะคะขาวทั้งตัว ใครมาหานะ เขาชอบเธอเหรอ นี่ เดี๋ยวค่อยคุยกันเป็นแฟนกันเดี๋ยวค่อยคุยกัน ขิงออกสื่อเนี่ย ออกสื่อเนี่ย